Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมซานเองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเทคนิคการแต่งปืน PPSH-41 นะครับผมนะก็เป็นปืนสาย SMG นะครับผมอีกกระบอกหนึ่งที่ ถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับผมในแพทนี้นะครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะครับผมก็ได้มีตู้ปืนมาใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นตู้ของปืนเฟนเนตนั่นเองนะครับผมเป็นเฟนเนตระดับ Legendary นะครับผมนี่โหทรงไม่เหมือนเฟนเนตเลยทุกคนดูดิโอ้โห บอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนออกแนวแบบเหมือนอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาทุกคนมีแบบกระแสไฟฟ้าแล่นเต็มเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวของตัวละครนะครับผมนี่โอ้โหเท่ๆเฟี้ยวๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวของ skin ปืน DR-H นะครับผมนี่โอ้โห skin โคตรสวยโคตรเท่โคตรเฟี้ยวอะทุกคนนะ ต่อไปนะครับผมก็เป็นตัวของท่านี่เองครับผมนี่เป็นท่านี้เลยนะครับดูโยกโยกไปโยกไปโอ้โห เฟี้ยวๆเลยแล้วก็มีตัวของ calling card นะครับผมนี่เลยนะครับผมเท่ๆเลยนะ แล้วก็อย่างต่อไปนะผมเป็นตัวของ นี่เลยนะผมรถถังนะครับผมนี่โอ้โหเท่จัดเท่เกินคน แล้วก็มีเป็นตัวของนี่เลยเป็นตัว skin สเปรย์ระดับ Legendary เลยนะครับผมนี่ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวของ skin มีดนะครับผมนี่เลยนะครับเฟี้ยวๆเลยนะผมดำฟ้าทุกคนแล้วก็ต่อไปเป็นตัวของ skin backpack นะครับผม skin กระเป๋านะครับ และชิ้นสุดท้ายเป็นตัวของ skin Molotov เอนะครับผมสวยมากนะทุกคนเนี่ยก็ใครที่อยากได้ skin เฟนเนตสวยๆนะครับผมก็สามารถมาแต่งกันได้นะครับผมเริ่มต้น 20 CP เท่านั้นนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผม skin ที่ผมใช้เป็น skin ตัวนี้เลยนะครับผมนะ skin คริสตัลนั่นเองนะครับผมนี่เลย เท่ๆเฟี้ยวๆเลยนะครับผม ก็มาดูของแต่งกันเลยนะครับ อันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นั่นเองนะครับผมชิ้นต่อไปเป็นตัวของนี่เลยลำกล้องปืนนี่เลยนะครับผม Banner Heavy ตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมเพิ่มระยะ damage นะครับลดแรงดีดแนวนอนและแนวตั้งนะครับชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัวไม่ติดพานท้ายนั่นเองนะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขณะเล็งไวขึ้นนะครับผมแล้วก็จะลด delay เมื่อวิ่งยิงด้วยนะครับผมชิ้นต่อไปเป็นตัว OWC Laser Tactical นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้ทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะผมเป็น magazine นั่นเองนะครับผมก็เป็น 55 round light reload นะครับผมตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็ลดเวลา reload นะครับผมนะก็จะทำให้เรา reload ไวขึ้นแล้วก็ซูมไวขึ้นนะครับผมสำหรับ magazine นี้หรือใครอยากได้พลิ้วกว่านี้ก็ใส่เป็นตัว 35 นัดก็ได้นะผมจะทำให้เรา reload ไวขึ้นนะครับผมเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มความแล้วก็ลด delay เมื่อวิ่งยิงนะครับผมแล้วก็ เราจะซูมไวขึ้นครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของแต่งปืน PPSH-41 นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าครับว่าปืนมันจะสุดขนาดไหนนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกัน มาทุกคนเราเข้าไปในเกมมาแล้วนะครับผมได้เป็นด่านตัว Standoff เองนะครับผม มาทุกคนจังหวะนี้นะครับผมวิ่งมาแล้วนะครับมีตัวหรือเปล่าไม่มีมีแต่อยู่ระยะไกลโอ้โหไกลเกินบางทีอะ ไปเลยจังหวะนี้นะทุกคนวิ่งไปฉีดยาไปด้วยมีตัวมาหรือเปล่า จะมีตัวมาไหมเหมือนจะมีเมื่อกี้ไปไหนแล้วเอานี่ไง วิ่งไปไหนแล้ว วิ่งหายเฉยเอ้ยไม่ก็ตายดีโอ้โห ไหนมาอีกหรือเปล่ามาอีก แต่ว่า โดนพิกสูนลูดจากระยะไกลนะทุกคนโอ้โหเกินไปเปล่าคือปืนนี่มันเหมาะแบบว่าในระยะใกล้อะไรประมาณนี้นะทุกคนนี่ระยะนี้กำลังดีนะครับผมโอ้โหโดนยิงมาจากไหนวะโดนยิงจากรถถังเฮ้ยเกินไปเปล่า ไปเลยจังหวะนี้วิ่งไปแล้วปาเธอไม้ไปก่อนเลยนะครับผมมาโผล่มาสิเอาดิเอาดิเจ็บโคตรเจ็บบอกเลยเจ็บแบบเจ็บจัดๆอ่ะทุกคน ไหนอยู่ไหนอีกโผล่มาอีกเอาดิตายหนึ่งไปโผล่มาอีกเปล่าเมื่อกี้นี่ไงโอ้โหว่า double kill เลยละการตึงๆนะทุกคน มามีตัวผมมาไหม ไม่มีโล่งอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันเอ่ยวัยรุ่นไม่มีเลยทุกคนหายหมดเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีตัวนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวหลังเข้าโอ้โหกำลังยิงหน้าเลยหลังมาเฉย โอ้โหอย่างชอบเลยทุกคนข้างบนมีบ้าไม่มีทางนี้ตัวหนึ่งตัวเด่นมาจากไกลเลยโอ้โหระยะแบบ20 กิโลยังเห็นนะทุกคนตัวโคตรเด่นเมื่อกี้ มาเอาดิระยะไกล แสบตาเลยทีเดียวเชียวโอ้โหแฟดเข้าหน้าแล้วทุกคนมารอล้อออกมาข้างนะครับผมจังหวะนี้ไม่มีตัวมาเปล่าผมมาเปล่ามาสองมาสองอย่างนี้ก็เก็บไปตัวหนึ่งโอ้โดนแฟด จะรอดไหมวะเนี่ยเอ้ยได้อยู่ไม่ได้ละโอ้โหมาแล้วแฟดมาหายตอนที่อยู่หน้าเขาพอดีตั้งหลักไม่ถูกเลยทุกคน ไปเลยจังหวะนี้วิ่งไปเลยนะครับผมมา มีตัวมาไหมมีตัวมาไหมโผล่มาสิ อยู่ไหนเอ่ยวัยรุ่นเอ้ยตรงนี้เอาดิโผล่แค่หัวก็เอา ไปไหนเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวมากระสุนหมดใจเย็นใจเย็นกระสุนหมดเอาได้อยู่รอดอยู่โอ้โห จะไปชาร์จเขาแต่ลืมดูกระสุนตัวเองเหลือเชื่อ อะไรกันครับเนี่ย มามีตัวมาหรือเปล่าแถวนี้ไม่น่ามีนะเราไปจุดใหม่กันเลยนะครับผมจังหวะนี้โอ้โห ผมโดนหลังเข้าทุกคนโอ้โหเกินไปเปล่า มาวัยรุ่นโผล่มาดิโผล่มาดิวัยรุ่นไม่มีไม่โผล่ โอ้โหโล่งโล่งแบบโล่งจัดอะทุกคนไปไหนวะนี่ไง สองไม่ตายโอ้โหไม่รู้เจ็บมาจากไหนมาไม่ดิไม่ดิโผล่มาดินี่ไงเอาดิโคตรเอาโคตรแรงอีกตัวนึงไม่ได้ทุกคน โอ้โห เสียจังหวะเมื่อกี้ตอนที่กำลังสไลด์เขายิงผมมาพอดีโอ้โหมาเอาสิ มาไม่ป้าไม่ป้าอยู่ไหนเอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะมีตัวนี่ไงตายหนึ่งเอาสิโอ้โหตรงนี้สองตายสองอันนี้ตายสามไหมต้องเก็บสามแล้วแหละจังหวะนี้โอ้โห บักเลยโคตรสุดโคตรเอานะทุกคนนะบาวิ่งไปเลยนะครับผมโอ้เดี๋ยวโดนเข้ามาเปิดกรอบเพชรมาแล้วก็ไม่หวั่นนะ ไม่หรือเปล่าไม่มีโอ้โหไปเราไปจุดใหม่กันเลยนะครับผมนะจังหวะนี้ทุกคนเดี๋ยวขอปล่อย Predator หน่อยละกันขอเข้าอันนี้ก่อนมาปล่อย Predator เลยขอแบบเน้นๆอยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้โหอยู่กองกองกันหน่อยดิตรงนี้น่าได้2ตัวอยู่โอเค double kill ทุกคน โอเคเลยอ่ะได้2ตัว ชิวๆไปมาผมมาสิเฮ้ยมา ตายหนึ่งไม่หรือเปล่าไม่มีแต่ตรงนี้เต็มโอ้โหโอ้โหเอาสิเก็บสองโอ้โหผมถามจริงตัวที่ยืนอยู่เนี่ยคือแบบเขาไม่รู้ตัวว่าเพื่อนเขาตายแล้วอ่ะโอ้โหแต่เอฟเฟกต์แตกต่อหน้าต่อตาเลยแต่ยืนแบบเหมือนไม่รู้ว่าผมมาหลัง บอกเลยเอาเรื่องอ่ะทุกคน มาวิ่งมาปุ๊บเอาดิโอ้โหโดนยังไงว่าโดนข้างยิงทุกคนเกินไปเปล่ามาข้างเฉยเลยมาตอนนี้ผมมี Cluster Strike แล้วนะผมเดี๋ยวไว้ปล่อยจุดใหม่นะครับผมสำหรับ Cluster Strike นะทุกคน มาไว้โลนผมมาสิเฮ้ยนี่ไงโอ้โหไม่ใช่ตัวเดียวด้วย2ตัวได้อยู่เพื่อนเก็บได้อยู่เอ้ามีอีกเหรออยู่ไหนวะเฮ้ยนอนเนียนเลยนะไอ้สองตายไปดิ มาไม่หรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าโผล่มาดิตายไปอีกเอ้ยมาอีกตัวก็ตายอีกดีจะมีอะไรฟันต้นตาหรอมาอีกเหรอเฮ้ยเวอร์เดี๋ยว reload แป๊บนึงใจเย็น มานี่ไงยังได้อีกตัวยังเอาเรื่องอยู่มามีครบเลย ผมขอปล่อย Cluster Strike ก่อนนี่เน้นๆเลยตรงนี้ ไปแล้วก็ตามด้วย Predator ไปเลยนะครับผม ขอเน้นอีกตัวหนึ่งนี่ไงโอ้โหไม่โดนเนี่ยนี่โอ้โหสุดยอดเลยไม่โดนเดี๋ยวเชื่อ มาหลังมาก็ตายไปดิ ตายไหมหรือป้าไม่หรือป้าวัยรุ่นอู้ระเบิดหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวยังรอดอยู่ยังไหวชิวทุกคนนี่ แฟดแสบตายแล้ว ก็จบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150-47นะครับผม ก็บอกเลยว่า สำหรับตัวปืน PPSH-41 เนี่ยทุกคนเป็นปืนหนึ่งบอกนึงที่ถือว่าเล่นในระยะใกล้ค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับผมเพราะว่าปืนมันเนี่ยค่อนข้าง damage ค่อนข้าง รุนแรงนะครับผมแล้วก็แบบว่าอัตราลั่นค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะเหมาะสำหรับ ยิงในระยะใกล้เป็นหลักนะครับผมใกล้กลางระยะประมาณนี้นะแต่ถ้าไกลหน่อยเนี่ย แรงดีดอาจจะมากขึ้นนะคุณอาจจะคุมยากมากขึ้นนะครับผมนะแต่ว่ารวมๆแล้วระยะใกล้กับกลางเนี่ยทุกคนคือแบบโหเอาเรื่องโอเคเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ได้คิวไปทั้งหมด31คิวนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล